เตรียมตัวให้ดีเพราะนี่ไม่ใช่คลิปธรรมดา แต่มันคือระเบิดเวลาที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ชีวิตของคุณอาจกำลังวนลูปติดอยู่ที่เดิม ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน นี่เป็นเหตุผลว่า ทำไมคุณถึงกดเข้ามาฟังคลิปนี้ และยินดีด้วยครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นหลังฟังจบอย่างแน่นอน ลึกๆ คุณรู้ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน และนี่คือ สิบ ความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของการเปลี่ยนแปลง ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ แต่คนที่รู้แล้วนั้นไม่มีวันกลับไปเป็นคนเดิมอีก ความลับที่ หนึ่ง ความกลัวเท่ากับเข็มทิศนำทาง สิ่งที่คุณกลัวที่สุดอาจเป็นสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุด อย่าหนีมัน เพราะมันคือทางลัด สู่การเติบโตแบบก้าวกระโดด ความลับที่ สอง การให้อภัยเท่ากับปลดล็อกให้กับชีวิต การแบกความแค้นไว้นั้นเหมือนการลากโซ่ตรวนไปตลอดชีวิต เมื่อคุณให้อภัยไม่ใช่เขาได้รับอิสระ แต่เป็นคุณต่างหากที่ได้โบยบินให้เป็นอิสระ ความลับที่ สาม เบื่อเท่ากับสัญญาณเตือนจากจิตใต้สำนึก ความเบื่อไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือเสียงร้องจากภายในว่าฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้ว พาฉันไปให้ไกลกว่านี้ที ความลับที่ สี่ ความไม่สมบูรณ์เท่ากับว่า คุณเป็นมนุษย์จริง ๆ การพยายาม perfect คือวิธีที่จะทำให้คุณหลงทางได้ง่ายที่สุด คนที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบกลับมีเสน่ห์น่าค้นหา และทรงพลังที่สุด ความลับที่ ห้า เปลี่ยนมุมมองความคิด เท่ากับเปลี่ยนชีวิต บางทีคุณไม่ต้องลาออกจากงานย้ายประเทศหรือเปลี่ยนชื่อ แค่เปลี่ยนวิธีมองโลกใบนี้ใหม่ แล้วทุกอย่างรอบตัวก็จะเปลี่ยนตาม ความลับที่ หก ความเงียบเท่ากับอาวุธลับเสียงดัง ไม่ใช่ความแข็งแกร่งเสมอไป ในโลกที่ทุกคนตะโกน คนที่นิ่งได้คือคนที่ควบคุมเกม ความลับที่ เจ็ด เริ่มตอนที่ยังไม่พร้อม เท่ากับทางลัดของผู้ชนะ ไม่มีใครพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่คนที่ลงมือแม้จะยังไม่พร้อม คือคนที่นำหน้าคนอื่นไปแล้ว ความลับที่ แปด ความกลัวไม่มีวันหาย แต่คุณสามารถควบคุมมันได้ อย่ารอให้หายกลัว เพราะมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย แค่กล้าเดินไปทั้งที่กลัวอยู่ นั่นแหละคือพลังที่แท้จริง ความลับที่ เก้า คนรอบตัวคือพลังงาน อยู่กับใคร คุณจะกลายเป็นแบบนั้น จงเลือกคนที่จุดไฟให้คุณ ไม่ใช่คนที่ดับไฟคุณในทุกวัน ความลับที่ สิบ ความเชื่อในตัวเองคือเชื้อเพลิงหลัก คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่าง ตอนนี้คุณแค่ต้องเชื่อว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเชื้อไฟทุกกองมาจากประกายเล็กๆ แค่นั้นเอง ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน เพราะคุณเจอแรงบันดาลใจ แต่เปลี่ยนเพราะคุณกล้าทำสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นไม่กล้าทำต่างหากครับ ลองเลือกหนึ่งข้อที่โดนใจคุณที่สุด แล้วทำมันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ แล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ